เราก็จะมาวางแผนเกษียณของเราแล้วค่ะ ตัวใหม่เองกับแฟนก็จะวางแผนการเกษียณหนึ่งในนั้นนะคะจะมีเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันชีวิต ต่อให้เราเป็นตัวแทนแต่เราไม่ได้วางแผนในกรมธรรม์ประกันชีวิตอย่างเดียวเนาะก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตที่จะเป็น serious money ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องแน่นอนแล้วก็จะต้องมีการเติบโตด้วย เพราะฉะนั้นจะมีในเรื่องของหุ้นด้วยพวกเราเล่นหุ้นกันเนาะตัวเล็กก็มีพอร์ตหุ้นของตัวเล็กแล้วนะคะแล้วก็จะมีในสลากออมสินด้วยเราก็อยากลุ้นโชคด้วยนะคะเผื่อเราแบบปุ๊บปั๊บรับโชคเนาะคราวนี้การวางแผนเกษียณนะคะอย่างที่ใหม่บอกเลยเราจะต้องวางไข่ไว้หลาย ๆ ใบ เพื่อหากเกิด worst case ที่ไข่ใบไหนตะกร้าใบไหนอีกตะกร้าหลาย ๆ ตะกร้าค่ะ จะมาได้ช่วย support เราได้เนาะเพราะฉะนั้นการที่มีประกันเยอะ เพราะว่าแต่ละเล่มค่ะทำหน้าที่ต่างกัน ทุกเล่มมีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันที่เน้นเรื่องทุนประกันชีวิต เพื่อความสบายใจของเราเนาะแล้วก็ประกันเกษียณค่ะ ก็แต่ละคนก็ลองมองดูว่าณโจทย์ตอนนี้ค่ะ ตัวเองกำลังกังวลเรื่องอะไรมากที่สุด แล้วก็เลือกทำประกันให้ถูกต้องอย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ เชื่อใจตัวเองไม่ต้องเชื่อตัวแทนค่ะ